สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 6 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับเราเจอกันเช่นเคยบ่ายๆแบบนี้นะครับ2ช่วงเวลาครับช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวท่านผู้ฟังครับว่ากันด้วยเรื่องราวของพายุลูกใหม่ ที่กำลังจะเข้าไทยจริงๆในช่วงนี้ก็เป็นหย่อมความกดอากาศนะครับแต่ก็มีแนวโน้มว่าลูกใหม่อาจจะเข้าทีนี้ จะเข้าอย่างไรขึ้นทางไหน ทางฝั่งเวียดนาม ตอนใต้ตอนกลางหรือว่าตอนเหนือหรือว่าจะมาทางปลายแหลมยวนทะลุเข้ามายังอ่าวไทยแล้วก็ขึ้นที่ภาคใต้เลยหรือเปล่าซึ่งปกติแล้วเนี่ยของเขาจะเป็นช่วงฤดูกาลก็ ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาคมหรือมกราคมนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะคุยกับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลาง กองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าขานท่านผู้ฟังครับวันนี้ เรื่องของกฎหมายยุติการตั้งครรภ์นะครับญี่ปุ่นกำลังพยายามที่จะผลักดันเกี่ยวกับเรื่องนี้โดย ไม่ต้องขอความยินยอมจากบุคคลที่3นะครับของไทยเราเป็นเช่นไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์พีรยุทธ์สานุกูลผู้อำนวยการสำนัก อนามัยเจริญพันธุ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าขานนะครับ คุณผู้ฟังครับธนาคารออมสินได้ออกมาตรการเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อทุกประเภทของธนาคารเป็นการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับเฉพาะลูกค้าที่ประสบอุทกภัย ให้สามารถพักชำระหนี้พักชำระเงินต้นและก็ดอกเบี้ยได้นาน3เดือนด้วยกันนะครับยกเว้นสินเชื่อธุรกิจที่มีวงเงินเกิน ยกเว้นสินเชื่อธุรกิจวงเงินไม่เกิน100 ล้านบาทนะครับที่มีที่อยู่อาศัย ที่ทำงานลูกค้านะครับที่มีที่อยู่อาศัยมีที่ทำงานหรือว่ามีสถานประกอบธุรกิจในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและต้องมีประกาศของทางราชการให้เป็นพื้นที่ประสบภัยนะครับรวมถึงลูกค้าที่ได้พักชำระหนี้จากมาตรการอื่นๆของธนาคารอยู่แล้วนะครับแต่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบมาตรการดังกล่าวได้โดยติดต่อที่ธนาคารออมสินสาขาที่ท่านมีบัญชีสินเชื่ออยู่นะครับติดต่อได้เลยจนถึงวันที่31 ธันวาคม 2564 นี้ ซึ่งหลังจากครบกำหนดผ่อนผันพักชำระหนี้3เดือนไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่า ท่านต้องชำระเงินงวดตามสัญญาเดิมแต่ถ้ายังชำระไม่ได้ก็สามารถ ต่อไปได้นะครับโดยสามารถติดต่อขอคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของธนาคารเพื่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้หรือว่าจะเข้ามาตรการอื่นที่ธนาคารมีอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งธนาคารได้มีการผ่อนปลนเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือแม้กระทั่งการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยก็ตามนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟัง เราจะมอบชุดกล่องข้าวและก็แก้วน้ำสวยและทันสมัยจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน แห่งประเทศไทยจำนวน1ชุดนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการ ตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านนะครับผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ชุด1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับ ท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook นะครับแล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ แล้วก็รีพลัสนะครับโดยกรณีของการรีไฟแนนซ์จะต้อง จะปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน9เดือนนะครับซึ่งต้องได้รับการอนุมัติแล้วก็จัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นี้นะครับตัวอีกครั้งครับธนาคารออมสินได้นำเสนอสินเชื่อเคหะ รีไฟแนนซ์และก็รีพลัสนะครับกรณีรีไฟแนนซ์ จะปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 9 เดือนแต่ต้องได้รับการอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญากับทางธนาคารให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลท่านผู้ฟังครับ ส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์และก็รีพลัสนะครับโดยกรณีของการรีไฟแนนซ์ จะ ได้รับสิทธิ์ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 9 เดือนด้วยกันซึ่งจะต้องได้รับการอนุมัติแล้วก็จะทำ นิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่เท่าไหร่ตอบเป็นวันที่มานะครับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรแล้วก็ปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 5 ตุลาคมครับเป็นผู้โชคดีจากทาง Facebook Live ขอแสดงความยินดีกับคุณสมนึกแช่มช้อยด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วง เล่าข่าวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ พายุที่จะเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็สภาวะอากาศในขณะนี้ด้วยนะครับเราต้องเตรียมการในการที่จะระมัดระวังกันเช่นไรไปพูดคุยกับคุณสมควร ต้นจานผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณสมควรครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับเริ่มต้นจากสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราสภาวะอากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ในวันนี้นะครับคาดการณ์เราก็คาดว่าตัวอิทธิพลหลักๆที่จะทำให้ในระยะนี้เนี่ยฝนจะมีฝนบ้านเรานะครับที่เดิมเนี่ยเมื่อ
ครับ
2-3 วันที่ผ่านมาฝนอาจจะน้อยลงไปบ้าง
ครับ
20-30% แต่นะครับแต่ว่าในตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ฝนน่าจะเพิ่มเข้ามานะครับอิทธิพลหลักๆเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นตัวแนวร่องมรสุมนะครับหรือเราเรียกง่ายๆว่าเป็นร่องฝนนั่นแหละนะครับ
ครับ ฮ่าฮ่าร่องฝน
ตอนนี้เขาก็มาพาดผ่านภาคกลางตอนล่างนะครับรวมกรุงเทพมหานครปริมณฑลด้วยนะครับแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะครับแล้วก็ตัวร่องเนี้ยนะครับก็ยังมีตัวที่เราจะต้องติดตามอีกตัวนึงก็คือตัวพายุนะครับพายุที่เป็นขณะนี้ก็เรียกว่าเป็นพายุ
ครับ ครับ
depression
ในแปซิฟิกใช่ไหมฮะ
จีนใต้ตอนครับใน ทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับ
ตอนนี้เข้ามาทะเลจีนใต้แล้วล่ะฮะอ๋อ
ตอนนี้ก่อตัวอยู่ทางด้านบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางๆนะครับตัว center นะครับ
อ๋อครับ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  ครับ
นะครับแต่เป็น depression อยู่นะครับ
อ่า
ยังไม่ได้ทวีกำลังแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นร่องนี้ก็เลยพาดแนวนี้ครับให้ไปหาไอ้ตัวพายุ
อ๋อครับ
depression นี้ในทะเลจีนใต้
ครับ
ฝนที่เกิดขึ้นนี่ก็เลยจะเกิดขึ้นในบริเวณทางด้านภาคกลางตอนล่างนะครับอีสานตอนล่างภาคตอนออกภาคใต้ตอนบน
ฮะ อืม
ภาคใต้ด้วยนะภาคใต้นี่คงไม่ได้รวมทั้งเพราะภาคใต้ตอนบนอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ภาคใต้นี่ก็อาจจะทั้งภาคทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
อ๋อครับนี่ผมดูจากแผนที่อากาศนะฮะท่านถ้าเกิดท่านผู้ฟังมีอยู่เนี่ยถ้าเปิดดูนี่แหมคุณสมควรแนะนำเลยไหมควรจะเปิดดูประกอบคำอธิบายไปด้วยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
<laughs> เราจะเห็นว่ามันมีเส้นสีน้ำเงินนะครับ
จะดีมาก
เส้นสีน้ำเงินคืออะไรฮะอันนี้อธิบายนิดหนึ่งก็ได้ฮะเชิญฮะ
ครับเส้นสีแดงเนี่ยนะครับก็จะหมายถึงที่เป็น ทางรถไฟคู่เนี่ยนะ
อ่า
เราเรียกว่าเป็นร่องมรสุมร่องฝนนั่นเอง
ร่องฝนอ๋อ
นะครับอันนี้ก็คือ พาดผ่าน
ครับ
นะพาดผ่านก็คือจากตัว L นะครับก็ เป
L L คือโลฮะ
็น L ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำคือ low
แล้ว ครับครับ
นะครับ low pressure แล้วตัว D ก็คือ depression เนาะอันนี้ก็คือ
D คือ depression
ครับอันนี้เขาก็อยู่ตรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางแต่ว่าดูการพัฒนาการของพายุลูกนี้ก็ยังช้าๆอยู่นะครับแต่ตัวปัจจัยหลักๆที่ทำให้ตัวพายุเนี่ยมันคือเรียกว่ายังแรงไม่เหมือนตัวเจ้าเตี้ยนหมู่ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าไอ้มีตัว
ครับ ฮะ
H นะครับมองเห็นนะครับไอ้ตัว
H ด้านบนใช่ไหมฮะ
H
High
สีน้ำเงิน H ด้านบน
อ่า
เป็น high pressure ลงมานะครับแล้วตัวนี้ก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคเหมือนตัวบล็อกที่จะให้พายุเนี่ย ยังเคลื่อนตัวต่อไม่ได้ดีนักนะครับโดยปกติในหน้านี้พายุจะเคลื่อนตัวจากทางด้านทะเลจีนใต้นะครับคือจากตัวดีนี่แหละนะครับเข้ามาทางด้านภาคอีสานขออภัยผ่านเวียดนาม
ครับ ครับ เวียดนาม
ผ่านสปป.ลาวนะครับแล้วก็ค่อยสู่ทางภาคอีสานอันนี้คือแนวเดิมในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนเขาก็จะมาทางนี้
อ่าครับครับ ครับ
นะครับแต่ณขณะนี้ ตัว H เนี่ยก็คือความกดอากาศสูงอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับก็จะผลัก ผลักดันเนี่ยนะครับให้ตัวดีหรือพายุ depression ตัวนี้เคลื่อนตัวไปทางเหนือไปทางไหหลำหรือ
ครับ อืม
อาจจะเข้าสู่ทางด้านอ่าวตังเกียไปนะครับแล้วแนวโน้มนี่ก็ดูแล้วใน 1-2 วันนี้ยังไม่มีผลกระทบกับบ้านเรา
ครับ
นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าพายุเมื่อเขาเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้หรือแม้กระทั่งก่อตัวอยู่ในทะเลจีนใต้ก็จะมีตัวอิทธิพลของไอ้ตัวลมครับจะเป็นลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าไปหาซึ่งในขณะนี้นะครับแล้วก็อีก
อ๋อ ครับ
1-2 วันนี้ลมจะแรงขึ้น
เส้นสีน้ำเงินหรือเปล่า
พอลมแรงขึ้นนี่ก็อาจจะมีผลต่อคลื่นด้วยนะครับ คลื่นสูงขึ้นนะครับประมาณ
ครับ
2-3 เมตรโดยเฉพาะฝั่งอันดามันตอนบน
ครับ
นะครับแล้วก็อ่าวไทยตอนบนคลื่นก็จะสูงด้วยเพราะนั้นพี่น้องชาวเรือชาวประมงในระยะนี้ต้องระมัดระวังนะครับเรือเล็กนี่คือขออยากจะให้งดออกจากฝั่งไปก่อนจนกระทั่งถึงประมาณวันที่10หรือ11นะครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งสถานการณ์นั้นจะดีขึ้นนะครับ
อืมครับแสดงว่าพายุพะ
ส่วนปริครับ
ผมเริ่มอย่างนี้ก่อนแล้วกันคุณสมควรเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะเข้าใจผิดเนื่องจากว่าในโลกโซเชียลเนี่ยเข้าไปบอกว่าพายุจะเข้าคือมองเห็นเมฆตอนนี้ปุ๊บบอกเนี่ยพายุมันจะเข้าแล้วเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเดี๋ยวน้ำจะท่วมที่นู่นที่นี่
ครับ เต็มเหลือเกิน ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่พายุนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับยังเป็น depression ก็คือพายุนะครับแต่ว่าเป็นพายุ
ยังเป็น depression นะ
depression ก็คือถ้าเป็นการเรียนตามสารบบของเราก็คือจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ย
ครับครับ อ่าครับ
ครับแล้วก็พัฒนาเป็น depression คือตัว D
ครับ
จากนั้นเนี่ยจะได้ชื่อก็คือต้องเป็นโซนร้อน
โซนร้อนอืม
นะครับคือแรงมากกว่า 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยคือเป็นโซนร้อนละพอแรงมากกว่านั้นก็คือตั้งแต่
ครับ ครับ
118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเป็นไต้ฝุ่นแล้ว
ไต้ฝุ่นบ้านเราเรียกไต้ฝุ่นนะฮะอืม
ครับแต่ว่าตอนนี้เรายังเป็นดีอยู่
อ๋อครับเอาแล้วหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยฮะที่เป็นอิทธิพลโดยธรรมชาติ
โดยธรรมชาติก็จะมีอย่างนี้แหละครับก็คือจะมีตัว S กับตัว L อยู่แล้วครับ
อ๋อมันก็เบาอยู่แล้วคืออันนี้เบาสุดถูกไหมฮะ
ใช่ก็คือเบาสุดในแผนที่อากาศก็จะมีตัว L กับตัว S โดยปกตินะครับแต่ว่า
ครับครับ
ถ้ามีเหตุการณ์แบบว่ามีพายุก็จะมีตัว D ตัว TS อะไรนี้เพิ่มเข้า
อ๋อจะเริ่มปรากฏขึ้นมา
ครับเพิ่มปรากฏขึ้นมาก็เป็นเรื่องของพายุเข้ามา
อืม อ่าครับเพราะฉะนั้น
แต่ทีนี้ว่าที่เราจะต้องเตรียมหน่อยช่วงนี้ก็คือเรื่อง
กับ
พี่น้องที่เรื่องผู้ฟังที่อาจจะกังวลเรื่องของฝนเนาะเรื่องของน้ำที่ยังเรียกว่าค้างๆอยู่ขณะนี้ยังท่วมอยู่บ้างในบางพื้นที่ยังหนาตาประกันอยู่ในขณะนี้กลัวฝนจะมาเติมลงไปอีก
ฮะ อ่าครับ
นะครับก็ขอเรียนว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับฝนที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็จะเป็นจากอิทธิพลของแนวร่องนี่แหละ
ครับ
นะครับแต่ดูแล้วแนวโน้มนี่ก็ไม่ได้ถึงขนาดหนักนะก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง
อ่าไม่หนักเท่าไหร่อืม
นะครับแต่ว่าเกณฑ์ปานกลางก็ไม่ได้หมายความว่าตกมาแล้วมันไม่ทำให้ท่วมแล้วก็อาจจะสะสมเติมน้ำเข้าไปได้บ้าง
ฮะฮะฮะ
แต่ก็ ความรุนแรงก็คงจะไม่ได้ไปซ้ำเติมพื้นที่สักเท่าไหร่
อ๋อครับเอ๊ะนี่ผมคิดในเชิงชาวบ้านว่า
นะ ครับ
คือตอนเนี้ยน้ำในแม่น้ำลำคลองเนี่ยมันอาจจะเต็มอยู่ก็จริงแต่ว่าน้ำในทุ่งเนี่ยมันยังว่างอยู่มันจะมีพื้นที่อยู่ถ้าเกิดว่าถ้าฝนที่เราคุยกันเนี่ยมันตกลงมาโดยธรรมชาติของมันเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้า
ครับ
คลองมันเต็มมันก็ไม่ไหลลงไปในคลองถูกไหมฮะ
ครับครับ
มันก็จะไม่ไปเติมน้ำในคลอง
ก็ส่วนใหญ่ก็ไปตามทุ่งนะฮะถ้าที่น้ำที่ไหลในคลองในขณะนี้ก็เป็นน้ำที่สะสมมาตั้งแต่
ไปตามทุ่งใช่
ตัวเจ้าพายุเตี้ยนหมู่แล้วล่ะนะครับอันนี้ก็สะสมมาแต่ว่าเราจะระบายกันยังไงเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิด
อ๋อครับครับ อ๋ออันนี้
มีเคสนี้
ครับแสดงว่านี้ก็เป็นวิธีการในการระบายน้ำอย่างหนึ่งคือให้น้ำนำคลองแม่น้ำเนี่ยให้มันระบายออกไปลงทะเลก่อน
ครับ ครับ
นะฮะเพราะไม่งั้นถ้าเกิด
ใช่ครับก็ถ้าระบายทัน
ครับครับ
หรือว่ามาเติมไม่มากนักก็น่าจะเริ่มสถานการณ์น่าจะเริ่มคลี่คลายมากกว่านี้
ครับ อ๋อนี่คือวิธีการในการระบายน้ำของเรานะครับซึ่ง
ครับครับ
แหมตำรานี้น่าสนใจเพราะว่าถ้าจริงๆแล้วสมมตินะฮะสมมติเกิดเราไม่ทำอย่างนี้เราเอาน้ำที่เตี้ยนหมู่ตกลงมาปั๊บเนี่ยแล้วก็เอาลงระบายลงทุ่งไปเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะคุณสมควร
เนี่ย ยังพูดถึงเรื่อง ทฤษฎีนี้อยู่นะครับว่าเวลาที่เราแล้งเนี่ยเราก็นึกถึงน้ำที่มันไหลเอ่อแล้วก็ทิ้งไปในทะเลโดยนิดเดียว
ต้องนึกด้วยนะต้องนึกด้วยนะอืมครับ
เนาะน่าเสียดายนะทีนี้ถ้าเรามีแบบสมมติเรามีแอ่งที่อยู่ใต้ดินอาจจะเป็นแหล่งอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เนาะ
ฮะฮะ
บนดินก็มีใต้ดินคือเป็นแท้งอะไรขนาดนี้
ครับ
ถึงเวลาเราก็สูบกลับขึ้นมาเอามาใช้ในขณะที่แทนที่เราจะปล่อย
ครับ
อันนี้ก็ผมไม่แน่ใจนะครับในเรื่องการบริหารจัดการน้ำ
ทิ้งไปเลย ไม่เป็นไร
เป็นส่วนของไอ้ความเสียดายน้ำเวลาที่แล้งแล้งแล้งจนกระทั่งว่าโอ้เราจะไม่มีน้ำแย่งน้ำกันในลุ่มน้ำต่างๆ
<laughs> ฮะฮะ นั่นสิเพราะว่าผมเข้าใจว่าคุณสมควรนี่ก็คงเครียดด้วยแหละถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่มีแล้วฝนมันก็ไม่ตกเนี่ยเราจะพยากรณ์ยังไงอะถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องเพราะว่าอย่างตอนบนเนี่ยอย่างภาคเหนือเนาะอย่างเขื่อนหลักๆเขื่อนสิริกิติ์ภูมิพลเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงสามารถเติมน้ำได้อยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่าปริมาณน้ำยังคงอยู่ในเกณฑ์ยังไม่ถึง
<laughs> ครับ อืม
50% เลยนะ
โอ้ยังได้เยอะได้เยอะฮะอ่ะเอาละ
ได้อีกได้เยอะ
ครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าช่วงนี้ถ้าเกิดมีฝนตกก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไรมีอิทธิพลเป็นพิเศษเลยนะฮะ
ก็ ยังไม่ใช่จากอิทธิพลของพายุนะครับก็เป็นลักษณะร่องมรสุมแล้วกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ฝากทางพี่น้องทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกกับภาคตะวันออกนะครับด้านล่างนะครับอาจจะมีฝนหนักเข้ามาได้บ้างในวันสองวันนี้นะ
ยังไม่ใช่อืม ครับ อ๋อครับเอ๊ะผมสังเกตดูจากเมฆเนี่ยเมฆมันจะมาจากทางฝั่งตะวันตกอันนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับถูกต้องครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าเมฆอีกกลุ่มหนึ่งเมฆที่เข้ามาทางด้านภาคอีสานนี่ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นกลุ่มก้อนจากตัวหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุ depression ตัวนี้แหละครับอาจจะมี
ตัวดีตัวนู้นอืม
ตัวดินตัวโน้น
สองส่วนกันเพราะฉะนั้นมันก็หมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปอยู่งี้แหละ
ถ้าหมุนไปหมุน
อืมเข้าใจละ
ครับครับลักษณะอากาศหมุนเวียนกัน
เอาละ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวดีเนี่ยคือตัวที่เราต้องจับตามองแต่ว่าโดยธรรมชาติของเขาช่วงนี้เขาจะขึ้นฝั่งนี่เราจะดูออกเลยยังไงทิศทางเขา
ครับ ทิศทางตัวนี้เราก็ยังประเมินไว้ว่าน่าจะเคลื่อนตัวไปทางเหนือตรงเหนือไปทางดา
ขึ้นทางเหนือ
นังนะครับไปทางฮานอยหรือเข้าอ่าวตังเกียนะถ้าเกิดว่าอากาศเย็น
โอ้ยก็ไปนู่นก่อไหหลำเลยดิฮะ
ครับโอกาสขอให้ลำเลยตอนแรกเราก็คาดการณ์ว่าจะไปอย่างนั้นเพราะว่าไอ้ตัว มวลอากาศเย็นนะครับเบียดลงมาทิศทางมันจะเคลื่อนตัวไปทางเหนือแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนั้นตัวมวลอากาศเย็นมันเกิดอ่อนถอยเข้าไป
มันดันไว้ อ๋อ อ่าครับ
ตัวนี้ก็จะเคลื่อนตัวทางตะวันตกก็อาจจะมาเฉียดทางด้านสป.ลาวตอนบนนะครับแถวดานังก็จะเป็นแถวหนองคายนครพนมบึงกาฬทางด้านนั้น
ครับ อ่าอ่าครับครับครับ
ครับ
ครับทีนี้ตัวอากาศเย็นที่ว่าเนี่ยมันจะเปลี่ยนปัจจัยอะไรครับที่เป็นเหตุ
ปัจจัยที่ทำให้เป็นเหตุก็คือปกติเนี่ยเราจะ มีมวลอากาศเย็นก็จะประมาณกลางเดือนตุลาเนาะ
กับ
มันถึงจะแผ่เสริมว่าปกคลุมแต่ตอนนี้เริ่มมาเรื่อยๆนะเริ่ม
เริ่มมาแล้วนะเริ่มได้สัมผัสได้
เริ่มมาแล้วเพราะว่าเราสังเกตจากลมที่เปลี่ยนทิศบางวันเมื่อวันสองวันสามวันเนี่ยเห็นว่าท้องฟ้าแจ่มใสลมก็เป็นลมเหนือลมตะวันออกเฉียงเหนือมา
ฮะ กับ
นั่นหมายความว่ากำลังเราเริ่มเปลี่ยนถ่ายแล้วนะตอนนี้เปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวแล้ว
อ่ากับ กับ
นะครับแต่ว่าหลังจากกลางเดือนตุลาคมน่าจะชัดเจนมากกว่านี้ครับฝน
อ๋อตอนนี้มันอาจจะพูดง่ายว่าเหมือนกับกำลังต่อสู้กันอยู่ดันกันไปดันกันมาดันกันมาดันกันไปอย่างเงี้ยนะฮะ
เปลี่ยน ครับปลายฝนต้นหนาวก็ได้ครับ <laughs> ปลายฝน
อ๋อมันก็จะแบบอากาศแปรปรวนนิดนึงนะเข้าใจได้นะครับ
ถูกต้องครับ
ทีนี้เวลาที่อากาศเย็นเข้ามาเนี่ยไม่ทราบผมเข้าใจถูกหรือเปล่าคือถ้าเกิดมาจากทางจีนตอนใต้ปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มาทางภาคเหนือของเราโดยตรงเพราะมันติด
ครับถูกต้อง
หิมาลัยเอเวอเรสต์
ครับ
แนวนั้นถูกไหมฮะมันจะต้องมาอ้อมทางทะเลเข้าเวียดนามออกมานครพนมทางอะไรพวกนั้น
ใช่ใช่คือ
อ๋อ
ตรงภาคเหนือเนี่ยเขาจะมีภูเขาสูงกั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เวลามวลอากาศเย็นเวลาจะกดลงมาเนี่ยเขาก็จะค่อยๆพอไปเจอที่สูงปั๊บเขาก็จะเหมือนกับเป็นของไหลอะครับก็จะไหล
ก็แผ่ออกไปนะ
อ้อมมาทางอีสานก่อนเพราะอีสานมันต่ำกว่า
ฮะ
ก็จะเข้ามาทางนครพนมสกลนครทางด้านนี้อากาศทางนี้จะเย็นก่อนแล้วค่อย
อ๋อ
ภาคเหนือค่อยหนาว
ครับ
หนาวจะที่หลังของภาคอีสาน
ทีหลังอืมครับซึ่งตอน
แต่ภาคทั้งที่ทางภาคเหนือเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตอนบนกว่าภาคอีสานนะ
ครับ
แต่ว่าผลกระทบของอากาศหนาวจะมาทาง
อีสานมาก่อน
ครับ
<laughs> ครับแบบนี้ถ้าไม่ติดภูเขาบังไว้เทือกเขาภูพานหรือว่าเทือกเขาแถวเลยแถวนี้
ครับ แล้ว ก็ เหนือ
หนาวกว่านั้นอีกนะฮะ
หนาวกว่าแต่ปีนี้ก็มีข่าวดีนะว่าอาจจะมีอากาศหนาวที่เราอาจจะพอรู้สึกได้เยอะกว่าปีที่แล้วท
ครับ
ี่ผ่านมา
โอ้โหแต่
เพราะว่าปีนี้
นั่นนี่ฮะอากาศดีอากาศดีว่าอากาศมันหนาวแต่ว่าภาคใต้มันจะหนักสิครับฝนเนี่ยฮะ
ก็ต้อง มีทั้งบวกและลบอะครับ <laughs> ถ้าภาคใต้ถ้าลมแรงอะนะครับหนาวต่อเนื่องเนี่ยใต้ฝนก็จะเริ่มหนักขึ้นก็คือตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปก็พี่น้องทางภาคใต้ก็อาจจะต้องระวังนะเพราะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับตั้งแต่นครศรีสุราษฎร์ธานีดีกว่านะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชครับ
ครับ อืม อ๋อ ครับ สุราษฎร์ลงไป อ๋อครับเอา
แล้วถ้ายิ่งช่วงระยะเวลาต่อจากนั้นไปเกิดมีพายุเข้ามาอีกโอ้นะเป็นสองแรงบวกเลย
อ่า อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นคุณสมควรมีคำแนะนำไหมว่าพี่น้องชาวใต้เนี่ยถ้าอยากจะรู้ว่ามันมีไอ้ตัวดีที่ว่าเนี่ยเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้หรือยังหรือว่าในมหาสมุทรแปซิฟิกหรือยังมันจะเคลื่อนตัวไปทางไหนอะไรยังไงเราจะศึกษาได้จากไหนฮะตรงนี้
ครับ ก็จากแผนที่อากาศเราได้เลยครับตรงนี้
แผนที่อากาศอืม
เมื่อไหร่ก็ตามครับเป็น
ครับ
L ตัว S ธรรมดานี่ก็คงจะ
อันนี้เข้าใจได้
สภาวะอากาศติดแต่ถ้าเป็น D เป็นตัว TS เป็นมีรูปสัญลักษณ์เป็นพายุขึ้นมาเนี่ยอันนี้แหละครับต้องระวังแหละเราต้องตามครับ
ครับ ต้องระวังละอ๋อแล้วก็ไอ้ตัวดีมันจะมีลูกศรสีแดงอยู่คือทิศทางเขาใช่ไหมฮะ
ใช่สีแดงก็คือทิศทางเขาอะครับทิศทางว่ามันไปทางไหน
อ๋อครับ อ๋อแสดงว่าดูท่าทางแล้วมันไม่น่าจะลงมาทางใต้อะ
ถ้า ใช่ครับจะไม่น่าจะลงทางใต้แล้วตอนนี้ก็น่าจะเคลื่อนบนไป
ครับ ครับเอาเป็นว่าถ้าเป็นตามฤดูกาลเนี่ยพี่น้องชาวใต้ก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือแล้วนะครับ
ต้องจากนี้ไปเนี่ยต้อง เรียกว่ารับมือเนาะเตรียมรับมือดีกว่า
รับมือเตรียมรับมือครับ
ครับเตรียมรับมือดีกว่า
ครับแต่คงคาดว่าคงไม่มีอะไรผิดพลาดแต่ทีนี้ว่าถ้ามันจะเกิดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาในทะเลจีนใต้มันจะใช้เวลากี่วันในการที่จะก่อตัวแล้วก็เข้ามาทางปลายแหลมยวนนะครับคุณสมควรนะ
ที่จริงการก่อตัวเนี่ยนะครับมันจะมีส่งสัญญาณก่อนจากโลตัว L เนาะกลายเป็น
ครับ
D เป็น D กลายเป็นโซนร้อนอันนี้คือจะมีระดับของมันอยู่ใช้เวลาอยู่ประมาณ3วันเนี่ยสามารถที่จะ warning ได้ในปกตินะครับ
อ๋อ
แต่ว่าบางทีเราก็บางที ตัวอากาศ พายุเนี่ยบางทีก็ เขาเรียกว่าก่อตัวกระทันหันอย่างเช่นพายุเตี้ยนหมู่เนี่ยใครจะคาดคิดว่าภายใน12ชั่วโมงครับตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งบ่ายโมงเนี่ย
ครับ ครับ มันโตเลย
จาก depression โตเร็วเร็วเลยครับจาก low เป็น
อืม
D เป็น เป็นพายุเลย
ครับ
อันนี้คือรวดเร็วมากนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นดูแผนที่ให้เป็นจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะฮะ
ครับครับก็ต้องติดตามข่าวหน่อยนี่
ครับ ได้ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับคุณสมควรครับ
นะครับ ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณสมควรต้นจานนะครับผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับท่านผู้ฟังครับก็คุยกันตรงนี้คงจะเห็นภาพถ้าท่านผู้ฟังระหว่างที่เราคุยกันอยู่แล้วท่านเข้าไปดูในแผนที่อากาศพิมพ์คำว่าแผนที่อากาศ นะครับอาจจะเป็นของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยแล้วท่านจะเข้าใจเลยว่าอ๋อมันมีเส้นสีน้ำเงินมันขึ้นไปคดไปคดมามีเส้นสีแดงเป็นรางรถไฟอย่างที่เราคุยกันปลายทางคือ L แล้วก็ต้นทางคือ D คืออะไรนะครับแล้วก็ตัว H คืออะไรนะครับอากาศเย็นมาถึงไหนแล้วมันจะแผ่เข้ามายังไงมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับน่าสนใจครับเรื่องแบบนี้เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าขานวันนี้เรื่องของ กฎหมายยุติการตั้งครรภ์ของญี่ปุ่นนะครับเขามีความพยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้อยู่ซึ่งสาระหลักๆเนี่ยก็คือว่า ไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมจากบุคคลที่3ถ้าจะตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์นะครับแต่ของไทยเราถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์พีรยุทธ์สานุกูลผู้อำนวยการสำนักอนามัยเจริญพันธุ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าขานนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์และก็รีพลัส ถ้าเป็นกรณีรีไฟแนนซ์นะครับจะปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน9เดือนด้วยกันและต้องได้รับการอนุมัติแล้วก็จะทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จ ก่อนนะครับคำถามคือต้องจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่เท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ